จวนอ๋อง channel สวัสดีครับ วันนี้น้องหมามาทำอะไรในกะละมังนี่ลูกเอ้ย ฮะ ไม่มีใครคบเลยเหรอมันเล่นในกะละมังหญ้าเนี่ยฮะ ทำไมลมแรงเหรอลูก หนูมาทำอะไร แม่ พ่อจะเอากะละมังทำปุ๋ยหมักซะหน่อย อีหนูขึ้นไปเล่นซะแล้วลูกเอ้ย มาเร็วลงมา มาเร็วลงมาลูกลงมาเร็ว ลงมาเออลงมาลงมาซะเร็ว ถือว่าตัวเองสวยยืนอยู่ตัวเดียวนะเร็วๆลงมา มาเร็วตา เร็วๆลงมา โอ้โห โชว์ท่าสวยเนาะ จะลงไม่ลง เร็วลง ลงไม่ลงลงได้ไหมเอาลงลงได้ไหม เอาลุ้นครับลุ้น อ้าวเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งแล้วไม่ลงแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ